สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะกลับมาพบกันในสัปดาห์ที่ห้านะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน่วยที่สองนะคะในเรื่องของเอ่อ วันนี้ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาศึกษากันในเรื่องของชาดกค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าชาดกคืออะไรชาดกนะคะก็คือเรื่องเล่าในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าค่ะที่เกิดในภพชาติต่างๆนะคะซึ่งชาดกพวกนี้ก็จะมีคตินะคะสอนใจที่เป็นข้อคิดที่ให้เราเนี่ยสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ซึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ยค่ะคุณครูก็จะได้ยกชาดกสองเรื่องนะคะมาให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะซึ่งเรื่องแรกนะคะก็จะชื่อว่ากุติทูสกชาดกค่ะเป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับนกขมิ้นหนึ่งตัวแล้วก็ลิงหนึ่งตัวนะคะซึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันค่ะ ในป่านะคะในอดีตกาลมาแล้วเนี่ยมีนกขมิ้นตัวหนึ่งค่ะอาศัยอยู่ในรัง ต้นไม้สูงนะคะสร้างรังอย่างหนาแน่นเลยเพื่อป้องกันแดดและฝนค่ะแม้ว่าฝนจะตกหนักแดดจ้าเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้รังของนกขมิ้นเปียกหรือว่าร้อนได้เลยนะคะอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยฝนตกหนักนะคะทั้งวันเลยนกขมิ้นเนี่ยก็เหลือบไปเห็นนะคะเจ้าลิงตัวหนึ่งนะคะมาละนั่งหลบฝนอยู่นะคะ ก็เลย นกขมิ้นเนี่ยจึงถามด้วยความเป็นห่วงว่า เจ้าเนี่ยมีมือมีเท้าทำไมไม่ไปสร้างบ้านล่ะ เพราะถ้าฝนตกเจ้าก็จะได้ไม่ต้องมานั่งหนาวอย่างนี้ ด้วยความที่ ลิงเนี่ย รู้สึกโกรธก็เลยตอบไปว่า ข้ามีมือมีเท้าก็จริงอย่างมนุษย์แต่ข้าเนี่ยก็ไม่มีสติปัญญาอย่างมนุษย์หรอกที่ข้าจะไปสามารถสร้างบ้านได้ นกขมิ้นเนี่ยก็เลยแนะนำไปว่า ถ้าเจ้าอยากมีสติปัญญาเนี่ย เจ้าเนี่ย ก็หยุดนิสัยขี้โกงแล้วก็ชอบเอาเปรียบ ลิงก็เลยขยับมาใกล้ๆรังนกขมิ้นเพื่อคิดจะทำลายรังนกขมิ้นเพราะไม่พอใจที่นกขมิ้นเนี่ยไปสั่งสอนตนค่ะ แต่ว่านกขมิ้นเนี่ยเห็นว่า เจ้าลิงเนี่ยจะมาทำร้ายแล้วก็เลยบินหนีไปค่ะลิงเนี่ยพอไม่สามารถทำอะไรนกขมิ้นได้เนี่ย ก็เลยโกรธค่ะมาทำลายรังของนกขมิ้นแทนเห็นไหมคะเจ้าลิงเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยนะคะข้อคิดที่นักเรียนได้จากชาดกเรื่องนี้เนี่ยก็คือการที่ กระทำสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วได้รับการตักเตือนเนี่ยแล้วไปโกรธแค้นเนี่ยแสดงว่าคนนั้นน่ะเป็นคนพาลเห็นไหมคะไม่น่าคบเลยฉะนั้นน่ะถ้าเผื่อนักเรียนคบกับคนพาลเนี่ย นอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้เราแล้วเนี่ยอาจจะนำความ หายนะมาสู่เราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคบคนไม่ดี คบคนพาลเนี่ย ก็จะพาลมาหาหาเรื่องมาสู่เรานะคะ ฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อคิดข้อเตือนใจอย่างหนึ่งของนักเรียนนะคะ ในการที่จะคบเพื่อนนะคะ หรือว่าคบคนไม่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาอุกกุสชาดกนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับนกเหยี่ยวสองตัว เขาเรียกว่าสองตัวผัวเมียเนาะ อาศัยอยู่ที่ต้นกระทุ่มค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย นกเหยี่ยวสองตัวเนี่ย เขารักกันใช่ไหมคะ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็อยากจะมีครอบครัวสร้างรังนะคะ สร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ฝ่ายที่ฝ่ายตัวเมียเนี่ย นกเหยี่ยวตัวเมียก็บอกว่าก่อนที่จะสร้างรังมีลูกกันเนี่ย ก็อยากให้นกเหยี่ยวตัวผู้เนี่ยไปผูกมิตรกับสัตว์ต่างๆไว้นะคะ นั่นก็คือราชสีห์ พญานกออกแล้วก็เต่า พญานกออกก็คือนกเหยี่ยวขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ชอบกินอะกินปลาในทะเลนะคะ แล้วก็เต่านะ ให้นกเหยี่ยวตัวผู้เนี่ยไปผูกมิตรเอาไว้ เพราะว่าอยากจะมีลูกน้อยแล้วนะคะ นกเหยี่ยวตัวผู้เนี่ยก็เลยทำตามค่ะ ทำตามที่นกเหยี่ยวตัวเมียขอร้องก็เลยไปผูก เอ่อ ไปผูกสัมพันธ์นะ ไปผูกมิตรกับสัตว์ต่างๆนะคะ ต่อมาเนี่ยนายพรานนะคะ ออกล่าสัตว์ แต่ว่าล่ายังไงก็ไม่ได้ก็เลยไปก่อไฟค่ะ ใต้ต้นไม้ที่มีรังนกเหยี่ยว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนกเหยี่ยวได้มีลูกแล้วเนาะ พอได้กลิ่นควันเนี่ยนกเหยี่ยว ลูกนกเหยี่ยวเนี่ยก็ร้องส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ทีนี้นายพรานค่ะได้ยินใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงนก เอ่อ เสียงลูกนกก็เลยจุดคบไฟเนี่ยค่ะ ขึ้นไปเพื่อหมายที่จะไปเอาชีวิตนะคะ ทีนี้ก็เลยได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากสัตว์ต่างๆนะคะ ก็คือได้รับความช่วยเหลือจากนกออกค่ะ เพราะว่านายพรานเนี่ยพยายามจะปีนต้นไม้จุดคบไฟขึ้นไป พยายามจะไปเผารังนกใช่ไหมคะ นกพญานกออกเนี่ยเห็นก็เลยไปหอบน้ำอะค่ะ มาช่วยดับไฟ ก็เลยทำให้นายพรานเนี่ยก็ต้องลงมาจุดน้ำอีกจน จนในที่สุดเนี่ย เอ่อ นกออกเหนื่อยนะคะ ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเต่าเหยี่ยว ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเต่า ก็คือลากนายพรานเนี่ยลงไปในน้ำนะ นายพรานก็ขึ้นมาได้อีก จนตอนหลังไม่รู้จะทำยังไงค่ะ เหยี่ยวก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากราชสีห์นะคะ ราชสีห์ก็เลยเดินออกมานะคะ เดินออกมาพอนายพรานนะคะ เห็นมีราชสีห์ออกมาก็คือสิงโตนั่นเอง ก็เลยพากันหนีค่ะ พากันหนีออกไปนะคะ ก็เลยสามารถทำให้ช่วยลูกของเหยี่ยวสองตัวผัวเมียนั้นได้นะคะ ข้อคิดนะคะจากเรื่องนี้ก็คือการมีมิตรไมตรีที่ดีเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนะคะ เขาบอกว่าบุคคลที่เป็นมิตรเนี่ยถ้าเผื่อคบไว้เนี่ยเราก็จะได้รับความสุขนะคะ เพราะว่ามิตรแท้เนี่ยสามารถช่วยเราได้ในยามที่เราทุกข์ยากลำบาก เห็นไหมคะ อันนี้คือชาดกสองเรื่องที่ครูยกมานะคะ มีทั้ง เอ่อเรื่องที่ดีนะคะกับเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ส่วนในใบงานวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะได้ศึกษาจากชาดกสองเรื่องที่คุณครูได้ให้ไว้นะคะ นั่นก็คือเรื่องเอ่อกุติทูสกชาดกนะคะ แล้วก็มหา อุกะ กุศชาดกนะคะ โดยนะคะให้ศึกษาอย่างตอนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับข้อคิดที่ได้จาก เอ่อ กุติทูสกชาดกนะคะ ว่า ลิงเกเรกับนกขมิ้นเนี่ย นักเรียน ได้ ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ แล้วจะนำข้อคิดเนี้ยไปปฏิบัติได้อย่างไร และผลที่เกิดขึ้นกับตนเองและส่วนรวมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนใน ตอนที่สองก็คือข้อคิดที่ได้จากมหา อุกะกุศชาดกนะคะ ก็คือสัตว์สี่สหายเนี่ย ข้อคิดที่นักเรียนได้จากเรื่องนี้นะคะ แล้วจะนำมาปฏิบัติอย่างไร แล้วผลที่จะเกิดถ้าเผื่อนักเรียนนำมาปฏิบัติแล้วเนี่ย จะเกิดต่อตนเองและส่วนรวมอย่างไรนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนในสัปดาห์ นี้นะคะ จะเป็นสัปดาห์ อ๋อ วันที่ ยี่สิบหก เนี่ย จะเป็นสัปดาห์ของ วันสุนทรภู่นะคะ แล้วก็วัน เอ่อ ต่อต้านยาเสพติดนะคะ นักเรียนเนี่ย เมื่อได้นำความ เอ่อ เกี่ยวกับเราได้เรียนมาเกี่ยวกับศาสนา สิ่งดีสิ่งไม่ดีแล้วเนี่ย คุณครูคิดว่าถ้าเผื่อเป็นในเรื่องของยาเสพติดเนี่ย นักเรียนต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ควรจะแยกแยะว่าอะไรที่เป็นสิ่งดีที่เราควรทำและสิ่งไม่ดีที่ควร เอ่อ สิ่งไม่ดีที่ไม่ควรทำนั่นก็คือยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย นักเรียนไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลย ไม่ว่าจะในทางใด ไม่ต้องอยากลอง ไม่ต้องอยากรู้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี ถ้าเผื่อนักเรียนได้ลองได้รู้ไปแล้วเนี่ย ผลที่ตามมาเนี่ยมันเสียหายต่อตัวนักเรียนด้วย ต่อผู้ปกครองนะคะ ต่อพ่อแม่ที่รักนักเรียนด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วย สำหรับใบงานสัปดาห์นี้มีแค่นี้ค่ะ แล้วสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ